งานนี้เล็กๆ ไม่ใหญ่ๆงี้ชอบชอบค่ะ ผู้จัดอลังการงานสร้างพี่ไก่วรายุทธที่ขนทัพดาราไปประชันกันในงานเลี้ยงใหญ่ในเชลยศักดิ์แถมละเมียดทุกขั้นตอนตั้งแต่ฉาก และชุดสวยสะดุดตาประหนึ่งเป็นเจ้าหญิงกันไปทั้งกองถ่ายแล้วล่ะค่ะ โดยเฉพาะบทที่ต้องเชือดเฉือนคมด้วยคารมแสบๆ งานนี้ทั้งพระนางเขาขอแอบเมาส์ผู้จัดใหญ่มาให้ฟังกันด้วย
สีสันเล่นแน่ พี่ไก่ดูแลนักแสดงทุกอย่าง อะไรที่นักแสดงทำไม่ได้เขาก็ไม่อยากให้ทำไง
ค่ะ
คือเป็นห่วงนักแสดง
เหรอ อ๋อเหรอ
จริง
อ๋อค่ะ พี่ไก่เต็มเหนียวมากก็คิดดูเขียนบทให้ให้ม้าสู้กับเสือได้อะม้าอยู่กับเสือก็อย่างเดียวก็จะแย่แล้วยังจะต้องมาสู้กันอีกเนี่ยพี่ไก่ทำได้
เขียนให้นกบินมาเกาะได้อ่ะ
ใช่
พูดกับนกรู้เรื่องอ่ะ
ใช
อื่ มทำไม่ได้
อะไรที่ใครก็ทำไม่ได้แต่พี่ไก่จะพยายามทำให้ได้อะไรเงี้ย
แล้วเขาทำไม่ได้ไงเขาเลยทำได้ไม่ใช่แล้ว
แต่ขอบอกเรื่องเนี้ย ทำให้ลือ ดูแล้วต้องลือค่ะ ลือว่าโอ้โหอย่างนี้เชียวเหรอนี่แน่นอนเพราะว่าเราเสริมเราเติมหลายๆอย่างที่อยากจะให้เห็นความยิ่งใหญ่ความสวยงามความอลังการนะฮะ